สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้ว แม่จ๋าพาเพลินเอาอะไรมาฝากทุกคนกันอีกแล้วค่ะ นี่
กว้างสุดลูกหูลูกตาเลย เขียวไปหมด นี่คือไร่มันฝรั่งนะทุกคน ไร่มันฝรั่งคือต้นมันฝรั่ง หัวมันฝรั่งก็จะอยู่ใต้ดินเนาะ ตอนนี้ก็งาม กำลังงามเลย มีดอกด้วย ดอกขาวๆ นะ ดอกขาวสวยดีนะคะ เวลาขับรถผ่านนะคะ ตรงที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ นาไร่ <laughs> ไร่มันฝรั่ง <laughs> มันก็จะสวยช่วงนี้ค่ะ เขียวๆ แล้วก็มีดอกสีขาวสลับแซมกันอยู่ สวยงามมาก ทางนี้เขาก็จะกินมันฝรั่งกันเนาะ นะ เขาก็จะปลูกมันฝรั่งกันเยอะ ช่วงนี้จะเห็นทั่วไปเลยนะคะ มันฝรั่งช่วงนี้กำลังเยอะเลย พอดีขับรถผ่านมาทางนี้ค่ะ ก็เลยจอดถ่ายให้ดู โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้วจ้า